คุณรู้ไหม คุณทุกคนค่ะ คือผู้กำหนดลิขิตชะตาชีวิตของคุณเองผลลัพธ์ในชีวิตคุณจะมีหน้าตาเป็นแบบไหน
ผล
ก็อยู่ที่อารมณ์ความรู้สึกพลังงานที่คุณส่งออกไปนั่นเองค่ะ คุณลองสัมผัสสภาวะร่างกายคุณนะคะ เวลาคุณมีอารมณ์ความรู้สึกแห่งความสุข ร่างกายของคุณเป็นยังไงคะ คุณยิ้ม คุณหัวเราะ คุณสดใส คุณร่าเริง หัวคุณเบาโปร่งโล่งสบาย นี่คือพลังงานแห่งความอุดมสมบูรณ์ค่ะ ถ้าคุณสามารถขับเคลื่อนพลังงานทั้งวันของคุณอย่างสม่ำเสมอและต่อเนื่อง เป็นพลังงานที่สร้างความสุข คุณกำลังสร้างผลลัพธ์แห่งความอุดมสมบูรณ์ ความโชคดีให้เกิดขึ้นในชีวิตของคุณค่ะ เมื่อคุณมีอารมณ์ความรู้สึกแห่งความโกรธ ความหงุดหงิด บ่นไม่ได้ดั่งใจตัดสิน สภาวะร่างกายของคุณจะเป็นแบบไหนคะ คุณจะจับได้เลยว่าภายในร่างกายของคุณรู้สึกร้อน หัวของคุณนะคะ มึนตึบ มีสภาวะความเครียด หน้าของคุณจะคิ้วขมวด ใจของคุณจะเต้นแรง นี่คือสภาวะแห่งคลื่นพลังงานแห่งความขาดแคลนค่ะ คุณกำลังดึงดูดความขาดแคลน ดึงดูดปัญหา ดึงดูดความโชคร้ายต่างๆ เข้ามาสนับสนุนในชีวิตคุณตามคลื่นพลังงานความรู้สึกที่คุณส่งออกไปค่ะ ฉะนั้นการที่คุณปรารถนาจะกำหนดผลลัพธ์ใหม่ในชีวิตของคุณ จงใช้ชีวิตของคุณด้วยความรู้สึกแห่งความสุข ความสนุกสนาน ความกระตือรือร้น การมองโลกในแง่บวก คุณก็กำลังสร้างสรรค์ชีวิตคุณไปตามแนวทางที่คุณปรารถนาและคุณต้องการค่ะ นี่แหละค่ะ คุณทุกๆคนคือผู้ที่สามารถลิขิตชะตาชีวิตของคุณได้เองค่ะ